สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ทิป trick ของสถาบัน DETI อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมีทิป trick เกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝากนั้น เดี๋ยวรบกวนทุกท่านติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ทิป trick ที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้ครับ เป็นทิป trick ของโปรแกรม SketchUp ครับ คือเรื่องของ การ ติดตั้งนะครับ หรือว่าเรื่องของการจัดการตัวปลั๊กอินนะฮะ ในตัว SketchUp นะฮะ ซึ่งเป็นปลั๊กอินหนึ่งที่ผมก็ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กอินที่เป็นปลั๊กอินแบบ freeware ด้วยนะครับ หรือว่าเป็นการดาวน์โหลดได้อย่างฟรีนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าการจัดการติดตั้งและจัดการ นะครับ โหลดนะฮะในเรื่องของตัวปลั๊กอินตัวนี้เราจะทำได้ยังไงบ้างนะครับ อ่ะก็เลยเริ่มต้นก่อนเลยนะฮะ จริงแล้วผมอยากให้ทุกท่านโฟกัสดูที่ตำแหน่งหนึ่งก่อนนะฮะ ก็คือตรงไหน คือตรงนี้ครับ ตรงส่วนของตัว เมนูฮะ ตรงนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีเมนูคือ File Edit View Camera Drawing นะครับ หรือ Draw เนาะ Tool แล้วก็ Windows แล้วก็ Help นะฮะ ซึ่งจะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ แต่ประเด็นหนึ่งคือ เราต้องการนำปลั๊กอินนะฮะ หรือตัวงานฮะเข้ามาใช้ร่วมกันได้ เราจะทำไงนะฮะ จริงแล้ววิธีก็ไม่ได้ยากครับ วิธีก็ไปแค่ตำแหน่งนี้เท่านั้นฮะ คือเป็นหัวข้อคือ Windows ฮะ จากนั้นในส่วนของตัวโปรแกรม SketchUp ฮะ เขาจะเรียกปลั๊กอินนะฮะ หรือตัว องค์ประกอบนะฮะ ที่ถูกเพิ่มเติมเข้ามานะฮะ ตัวนี้ว่า extension นะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของการนำส่วนของรายละเอียดฮะ ที่เพิ่มเติมเข้ามานะเป็นคำสั่งหรือเครื่องมือที่เพิ่มเติมเข้ามานะฮะ ด้วยการ import เข้ามานะฮะ มาดูว่ายังไง คือจริงแล้วข้อดีของตัว SketchUp อย่างหนึ่ง ที่ น่าใช้ฮะ คือตัวนี้ฮะ ตัวที่เขียนว่า extension นะครับ warehouse คือเรื่องของเครื่องมือฮะที่ถูกเก็บรวบรวมไว้ใน โกดังนะฮะหรือตำแหน่งจัดเก็บแล้วกันนะ ก็คือยังไง ผมก็คลิกฮะ extension ตัวนี้ เรื่องนั้นมันก็จะเปิดฮะ แต่การเปิดใช้หรือว่าการจะเรียกใช้ตัวนี้ได้นะฮะ ก็เน้นนิดนึงว่า ต้องเปิดผ่านนะฮะ อินเทอร์เน็ตนะครับ ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็อาจจะ ไม่ได้องค์ประกอบหรือรายละเอียดนะฮะในการ ใช้หน้าต่างนะฮะหรือเครื่องมือตัวนี้ขึ้นมานะฮะ อ่ะจากนั้นพอได้มาแล้วมันก็จะเป็นหน้าต่างนี้ฮะที่เขียนว่า extension warehouse นะฮะเราก็สามารถจะดาวน์โหลด ตัว ปลั๊กอินนะฮะหรือ extension ใดๆ เข้ามาช่วยมันก็ได้นะฮะ อย่างเช่นตัวที่ ผมจะใช้นะครับตัวนี้นะฮะหรือว่าจะดาวน์โหลดเนาะคือมันก็สามารถทำได้ 2 วิธีฮะคือ 1 เราสามารถจะดาวน์โหลดฮะเป็นไฟล์ มาก่อนนะฮะ เป็นไฟล์ extension มาก่อนนะครับ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะอันนี้คือ extension เนาะ อย่างเช่นผมต้องการ extension ตัวนี้ฮะ ตัวที่ชื่อว่า Curvy Loft นะฮะ ผมก็อาจจะใช้วิธีการคือ จำชื่อตัว extension ไว้ก่อนนะฮะจากนั้นผมก็ มาที่ตัว extension warehouse นะฮะแล้วผมก็ กดในช่อง search นะฮะแล้วผมก็พิมพ์คำว่า Curvy Loft ผมก็กด enter นะฮะ เพื่อ search นะฮะ ตัวโปรแกรมฮะก็ทำการค้นหาฮะตัวที่ชื่อว่า Curvy Loft ขึ้นมาให้นะฮะเราเนาะ โดยประมาณนะฮะก็คือมันจะใช้ชื่อที่ใกล้เคียงฮะกับความต้องการของเรานะฮะ แต่ประเด็นคือจะเห็นได้ว่าตัว extension นะ ตัว Curvy Loft ของผมเนี่ยณปัจจุบันนะฮะไม่มีแล้ว นะครับ อันนี้อาจจะหาตำแหน่งดาวน์โหลดหรือว่าแหล่งดาวน์โหลดที่เรามีแล้วกันนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วแหล่งดาวน์โหลดในส่วนของโปรแกรม SketchUp มีค่อนข้างเยอะนะ โดยจริงแล้วถ้าผมจะโหลดตัว Curvy Loft มาจริงแล้วผมต้องโหลดตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะฮะ ตัวที่ชื่อว่า Lifeed ตัวนี้นะฮะ Lifeed ตัวนี้นะ ผมก็ วางใหม่นะ แล้วผม enter นะ นี่ enter เดี๋ยวโปรแกรมฮะมันก็ทำการรันตัวเองฮะไปที่ตำแหน่งให้นะฮะ แต่เห็นไหมว่า ตัวนี้ฮะ option ในปัจจุบันนะฮะบางทีมันไม่ได้ค่อยเหมาะกับ extension สมัยใหม่นะฮะ โดยจริงแล้วมันก็ดาวน์โหลดได้แหละครับ สมมติถ้าผมยกตัวอย่างว่า ผมพิมพ์คำว่า lip เฉยๆนะฮะแบบนี้ เนี่ย มันก็จะไป search หาในตำแหน่งต่างๆ ครับ เราก็สามารถจะเลือกเข้ามาใช้ได้นะฮะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า loft ฮะตามที่ผมต้องการ เนี่ยเป็นคำว่า loft ที่ผมต้องการนะ ผมพิมพ์ปุ๊บ ตัวโปรแกรมฮะมันก็จะหา extension ที่ชื่อว่า loft ฮะ มารวมกันให้หมดนะ ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้นะฮะ อ่ะแต่สมมุติถ้าในกรณี นะครับ มันก็จะมีให้ดาวน์โหลด 2 แบบฮะคือเป็นแบบฟรีฮะมันก็จะ มีข้อความอยู่ทางด้านล่างตรงนี้เลยนะฮะ หรือจะเป็นการดาวน์โหลดแบบเสียเงินเราก็ นะครับดาวน์โหลดได้เหมือนกันนะฮะกันนี้ก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละผู้ใช้แล้วกันนะฮะ แต่จริงแล้วสมมุติถ้ามีอยู่แล้วนะฮะอย่างที่ผมมีนะฮะอย่างเช่นตัว ไฟล์นะฮะแบบนี้แล้วผมต้องการจัดการมันยังไง ก็คือง่ายนิดเดียวฮะคือไปที่หัวข้อ Windows ฮะ แล้วก็เป็นหัวข้อคือ Extension Manager ผมก็คลิกฮะ จากนั้นจริงๆแล้วตามโปรแกรมฮะส่วนใหญ่แล้วมันจะมี extension ให้ประมาณ 4 ตัวฮะก็คืออย่างเช่น Advanced Camera Tool นะฮะ Dynamic Components นะครับ ตัว Sanding Box อ่ะนะ Sandbox Tool นะฮะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Trimble Connect นะฮะก็คือพวกนี้สามารถจัดการได้ แต่เราต้องการใช้ ตัว plugin เพิ่มฮะก็ทำไง ผมก็กดเป็นหัวข้อ install ฮะ extension และนั้นก็ไปที่ตำแหน่งที่เรามีไฟล์จะเก็บไว้นะ ซึ่งแล้วตัวนี้ฮะสมมุติถ้าผมจะลงผมต้องลงตัวนี้ก่อนคือ Lifeed นะฮะตัวนี้ ผมกด open ฮะ แล้วก็รอมันแป๊บหนึ่งนะฮะ มันก็จะจัดการให้ฮะ มันก็จะเพิ่มฮะตัวเมื่อกี้ผมครับ คือ Refresh นะฮะ ซึ่งสมมติถ้าผมต้องการให้ใช้ก็กด enable นะฮะ ก็สามารถยืนยันการใช้งานได้นะแบบนี้ แล้วเมื่อผมมาดูที่หน้า Manager ฮะ ก็จะมีตัวเมื่อกี้ขึ้นมานะฮะ หรือว่าถ้าผมจะดาวน์โหลดเพิ่มฮะ ก็คือ install ตัว curve เนี่ยฮะ curve loft นะขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง ผมก็ทำเหมือนกันนะผมก็ตอบโอเค ซึ่งเมื่อตอบโอเคแล้วก็จะมีหน้าต่างครับของตัว curve loft ขึ้นมาอีกนะครับ ซึ่งผมจัดการนะฮะผมก็สามารถจะปลดเป็น enable เนี่ยหรือ disable ก็ได้นะฮะในการใช้งานนะอ่ะซึ่งเปิดมาแล้วผมก็จะได้ตัวนี้มาฮะมันก็จะเช็คเวลานะฮะในการใช้งานของเราเนาะก็ถ้าจะเช็คอัปเดตก็สามารถกดเช็ค from update ได้นะฮะนี่แล้วมันก็จะเช็คให้นะฮะในปัจจุบันของผม ก็อันนี้น่าจะตรวจเจอว่าไม่ค่อยใหม่แล้วนะก็ประมาณนึงแล้วกันนะฮะผมก็ตอบ done นะฮะโอเคไปก่อน จากนั้นแล้วทำไมผมถึงใช้ตัวนี้บ่อยครับจริงแล้วผมชอบใช้ตัวที่ 2 ครับตัวนี้ ที่ชื่อว่า loft นะครับ along path นะฮะคือยังไงคือผมชอบว่าตัวนี้มันสนุกอย่างหนึ่งคือ สมมติผมยกตัวอย่าง ผมวาดรูปสี่เหลี่ยมนะฮะเป็นลักษณะจากศูนย์กลางนะก็คือกด Ctrl นะแล้วผมก็วาดเป็นรูปประมาณนึงนะฮะไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนาดนะ จากนั้นอีกรูปหนึ่งยกตัวอย่างว่าผมเป็นวาดเป็น polygon แล้วกันนะฮะเป็นขนาดประมาณนึงนะครับ เป็นรูปหกเหลี่ยมนะเล็ก ๆ ประมาณนึงซึ่งแล้วผมก็จะวาดตัว arc ครับ คือ two point arc นะฮะก็คือเส้นตัวนี้นะฮะผมก็จะยกตัวอย่างว่าผมจะวาดไว้ที่ตำแหน่งกึ่งกลางนะของมันนะครับ ประมาณนี้ ก็ลาก reference ไว้ก่อนนะครับ คลิก จากนั้นผมก็มาที่จุดศูนย์กลางของตรงนี้ คลิก แล้วก็ล็อกนะฮะผมก็ลากขึ้นมา เป็นประมาณครึ่งวงกลมแล้วกันนะ ผมคลิก จากนั้นพอได้แล้วข้อดีของมันฮะที่ผมชอบใช้บ่อยก็ตัวนี้ฮะคือตัว loft along path เนาะผมคลิก ผมก็เลือกเส้นก่อนนะครับ แล้วผมก็ next จากนั้นผมก็มีหน้าที่คือเลือกหน้าตัดฮะอย่างนี้ผมก็ next เลือกตัว polygon เนาะก็ next ครับ ซึ่งถ้าถูกต้องครับเมื่อเราตอบโอเคฮะก็จะได้เป็นลักษณะงานอย่างนี้ฮะเป็นสามมิติเลย อันนี้คือข้อดีที่ผมชอบฮะก็ตัวนี้ หรือข้อดีของ Curvy Loft อย่างหนึ่งที่ผมใช้คือก็ใช้ตัวนี้ฮะที่ชื่อว่า Loft by นะฮะ spline นะฮะหรือเส้น spline เนาะจริงแล้วมันก็เป็นลักษณะวิธีการใกล้ๆเคียงกันนะฮะคือผมก็ยกตัวอย่างว่าผมวาดรูปสี่เหลี่ยมนะใกล้ๆตัวนี้นะครับขออนุญาตจับมาไว้ใกล้ๆกัน ก็วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับจากศูนย์กลางนะประมาณนี้ จากนั้นผมก็ยกตัวอย่างว่าผมก็ขีดเส้นนำขึ้นไปเลยกันนะฮะเพราะว่าขี้เกียจหาระยะนะฮะหาจุดศูนย์กลางก่อนเหมือนเดิมนะตาม reference เนี่ยโอเค ผมก็ล็อกแกนนะขึ้นไปบน ตามระยะที่เราต้องการก็กำหนดไป จากนั้นผมก็ วาดรูปวงกลมฮะขึ้นไป ที่จุดยอดของมันเลย ประมาณนึงนะ ประมาณนี้ ผมก็ลบเส้นทิ้งนะ จากนั้นผมก็ใช้ตัวนี้ฮะ Curvy Loft นะฮะที่ชื่อว่า Loft by Spline เนาะผมก็คลิก ทีแล้วผมก็คลิกหน้าตัดฮะ next ทีนั้นผมก็มาคลิกอีกหน้าตัดหนึ่งก็ next ซึ่งถ้าถูกต้องครับ เมื่อเราตอบโอเคฮะก็จะกลายเป็นลักษณะแบบนี้เลย คือเป็นเหลี่ยมลดกลมได้เลย นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ ถ้าเป็น user หรือว่าผู้ใช้ที่ใช้โปรแกรม พวกระดับกลางก็คือ medium นะฮะ หรือว่า ตัว ระดับ high end นะฮะ พวกงานสามมิติหรือการออกแบบพวกงานเครื่องกลนะฮะ ก็จะมีคำสั่งพวกนี้ฮะติดมือมาตลอดอยู่แล้วนะฮะ ผมก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่แนะนำให้ใช้ครับ โอเคนะฮะ อ่ะโอเค ก็เห็นประโยชน์นะฮะ และวัตถุประสงค์ที่ผมแนะนำในเรื่องของการใช้ extension แล้วนะฮะ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ส่วน ข้างหน้าครับ ผมจะมีเรื่องอะไร มาฝากอีกนั้น เดี๋ยว รบกวนทุกท่านนะฮะ ติดตามรับชมใน Tip Trick ครั้งต่อไปนะฮะ ส่วน Tip Trick ในครั้งนี้ฮะ ผมก็มีรายละเอียดของการจัดการเรื่องของ extension แต่เพียงเท่านี้ นะครับ ส่วนข้างหน้าจะมีอะไรมาฝากนั้น ก็รบกวนทุกท่านติดตามรับชมกันในครั้งต่อไปนะครับส่วนครั้งนี้ สวัสดีครับ